สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับ 5 สุนัขโคตรจะแปลก จะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. เบลลิงตันเทอเรีย สุนัขรูปร่างหน้าตาคล้ายกับแกะตัวนี้มีชื่อว่าเบลลิงตันเทอเรียครับ เมื่อตอนเล็กๆ ขนของมันนั้นจะมีสีดำแล้วก็จะจางหายไปครับ เมื่อมันโตขึ้นตามกาลเวลา มันเลี้ยงดูง่ายและก็เป็นมิตรกับเด็ก แต่ข้อเสียก็คือปากเปราะไปหน่อยครับ 2. คาตาบูรัน คาตาบูรันถูกพบแค่ในตุรกีครับ สุนัขตัวจิ๋วสุดน่ารักนี้ มีจมูกที่แตกต่างกว่าสุนัขพันธุ์อื่น คือมีรอยผ่ากลาง มันมีประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นที่ดีเยี่ยมครับ ทำให้มันกลายเป็นนักล่าและก็นักแกะรอยที่ดี 3. มูดิ สุนัขน้อยบ้าพลังจากฮังการี เจ้ามูดินั้นมีอายุเฉลี่ยประมาณ 13-14 ปีครับ มีน้ำหนักประมาณ 18-29 ปอนด์ มูดิมีหลากหลายสี ซึ่งก็น่ารักแตกต่างกันไปครับ แล้วแต่คนชอบ 4. คาตาฮูล่าเคอร์ สุนัขพันธุ์นี้ชอบเห่าเสียงดังครับ และก็ชอบเคี้ยวเฟอร์นิเจอร์เล่นเพื่อเรียกร้องความสนใจ มันถูกใช้เป็นสุนัขต้อนวัวและก็ต้อนหมูครับ หากต้องการเลี้ยงเจ้าสุนัขพันธุ์นี้ คุณต้องมีความเด็ดขาดในการสอนครับ ให้มันรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก 5. ชิปเปอร์ สุนัขจากเบลเยียมครับ ที่มีอายุประมาณ 13-15 ปี พวกมันชอบทำตัวมีปัญหาและมีฉายาว่าปีศาจน้อยสีดำ สุนัขพันธุ์นี้มักจะดื้อกับเจ้าของครับ ค่อนข้างก้าวร้าวและก็ชอบวิ่งไล่สัตว์อื่นครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 5 สุนัขที่โคตรจะแปลกและอาจจะเป็นสายพันธุ์ที่เพื่อนๆนั้นไม่รู้จักครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับ 5 สายพันธุ์สุนัขฉลาดแสนรู้กัน ใครก็ตามที่ตามหาเพื่อนรักสี่ขาแสนรู้ที่มีความฉลาด เชื่อฟังคำสั่งได้ดีและฝึกสอนได้ง่ายต้องห้ามพลาดเลยครับ เราไปชมกันเลยว่ามีอะไรบ้าง 1. Border Collie สุนัขพันธุ์ Border Collie เป็นสายพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในโลกครับ จากการวิจัยสุนัขที่ชื่อว่าเชเซอร์สามารถจดจำคำศัพท์ได้มากถึง 1,000 คำครับ Border Collie ยังเป็นสายพันธุ์ที่มีความคิดเป็นของตัวเอง สามารถบอกความต้องการตัวเองได้ เป็นสุนัขที่ขี้อ้อน ร้องขอสิ่งต่างๆเป็นด้วยครับ แสนรู้มากๆ และก็นิสัยพวกเขาก็น่ารักมากๆเช่นกัน เพราะมันจะรักเจ้าของ ขี้อ้อน และก็ร่าเริงมากๆเลยครับ 2. พุดเดิ้ล สุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลสามารถรับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนได้ดี แถมยังมีความจำดี ฟังคำสั่งและก็จำคำได้เก่งมากๆเลยครับ พุดเดิ้ลอาจจะถูกคิดว่าไม่ได้เป็นสายพันธุ์สุนัขที่ฉลาดนัก เพราะมันมีหน้าตาที่ปุกปุยน่ารัก แต่ความจริงแล้วพวกมันมีความเชื่อง และก็ฟังคำสั่งได้เก่งมากๆเลยครับ ในสมัยสงครามมีการใช้เจ้าพุดเดิ้ลเป็นตัวช่วยส่งของ และก็อาวุธต่างๆให้กับทหารถึงสนามรบเลยครับ 3. โดเบอร์แมนพินเชอร์ โดเบอร์แมนพินเชอร์เป็นสุนัขสายพันธุ์ยักษ์ใหญ่ที่กล้าหาญไม่เกรงกลัวอะไร แถมยังจงรักภักดีและก็ตื่นตัวอยู่เสมอครับ เป็นสุนัขที่ฉลาดที่สุดอันดับ 5 ของโลกครับ เพราะพวกมันมีทั้งความฉลาด ฝึกง่าย พร้อมที่จะเรียนรู้เสมอ และแม้พวกมันนั้นจะตัวใหญ่ดูน่าเกรงขามแล้วก็กล้าหาญมากๆ แต่ก็มีมุมที่อ่อนโยนมากๆด้วยเช่นกันครับ 4. Shetland Sheepdog Shetland Sheepdog เป็นสุนัขพันธุ์ขนาดกลางครับ ที่มีความเฉลียวฉลาดมาก จากชื่อก็อาจจะพอเดาได้ครับว่าในอดีตพวกมันนั้นถูกใช้เป็นสุนัขควบคุมฝูงแกะนั่นเอง หรือว่าพวกสัตว์ปีกอย่างไก่เป็ดห่านครับ Shetland Sheepdog เป็นสุนัขที่เชื่อง เชื่อฟังคำสั่งได้ดี และก็มีฝีเท้าที่ว่องไวน่าดูเลยครับ แถมมันยังมีนิสัยที่รักใคร่เจ้าของ ขี้อ้อน และเข้ากับเด็กๆได้ดีครับ 5. Australian Cattle Dog Australian Cattle Dog เป็นสุนัขพันธุ์เล็กครับ ที่เจ๋งแจ๋ว เพราะในอดีตพวกมันนั้นเพื่อดูแลฝูงสัตว์ใหญ่ๆอย่างเช่นพวกวัว เหล่า Australian Cattle Dog เป็นสุนัขที่มีพลังงานเหลือล้นครับ การฝึกให้พวกมันนั้นช่วยงาน และก็มอบหมายหน้าที่ให้พวกเขา จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะหากว่ามันนั้นไม่มีอะไรทำก็อาจจะเบื่อจนไปกัดข้าวของเสียหายได้ และพวกมันนั้นยังมีความฉลาดมาก และก็เป็นสุนัขที่มีระเบียบมากสายพันธุ์หนึ่งเลย ต่อให้เขานั้นหยิบของเล่นออกมา ก็จะนำกลับไปวางที่เดิมครับ เรียกได้ว่าน่ารักแสนรู้สุดๆเลย เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 5 สายพันธุ์สุนัขฉลาดแสนรู้ ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน อยากจะเลี้ยงสุนัข อยากมีเพื่อนเล่น แต่ก็ขี้เกียจดูแล เจ้านายที่ออฟฟิศก็ใช้งานเยอะพออยู่แล้ว ยังต้องกลับมาเจอเจ้านายสี่ขาอีก ความขี้เกียจไม่เข้าใครออกใครครับ อย่าเพิ่งหมดหวังที่จะเลี้ยงน้อง และวันนี้เราเลยจะไปพบกับ 5 สายพันธุ์สุนัขสำหรับเจ้าของขี้เกียจกันครับ จะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. Miniature Schnauzer เจ้า Schnauzer ไม่ชอบทำอะไรนานๆครับ ถ้าจะออกกำลังกายก็แค่ 15 นาทีเท่านั้นก็อยากจะพักแล้ว แถมยังมีความแข็งแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย ที่สำคัญเป็นสุนัขที่ไม่มีกลิ่นตัวเลยครับ และก็เป็นสุนัขที่ชอบความสะอาด ชอบอยู่กับผู้คนมาก 2. Yorkshire Terrier ถ้าคุณเป็นคนที่ขี้เกียจอาบน้ำให้สุนัขแล้วก็ Yorkshire Terrier คือคำตอบเลยครับ เพราะเขาต้องการการอาบน้ำเพียงแค่เดือนละ1ครั้งเท่านั้น เป็นสุนัขขนยาว ถ้าไม่ต้องการยุ่งยากเรื่องการแปรงขน ก็สามารถตัดขนให้สั้นได้ครับ แล้วก็เลี้ยงน้องด้วยอาหารสุนัขชนิดเม็ดก็จะดีที่สุดครับ แถม Yorkshire Terrier ก็เป็นสุนัขขี้เหงา ถ้าไม่มีคนอยู่บ้าน คุณก็อาจจะเลี้ยง2ตัวเป็นเพื่อนกันก็ได้ครับ 3. Cavalier King Charles Spaniel Cavalier King Charles Spaniel เป็นสุนัขที่ว่านอนสอนง่ายครับ รู้ภาษาคนดี แถมยังสามารถช่วยบำบัดผู้ป่วยโรคซึมเศร้าได้อีกด้วย ปรับตัวได้ง่าย อยู่ในพื้นที่กว้างก็ได้ อยู่ในพื้นที่แคบอย่างอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดก็ไม่มีปัญหาครับ คาวาเลียสามารถวิ่งเล่นออกกำลังกายได้ 10-15 นาทีต่อวันก็เพียงพอแล้ว เป็นสุนัขที่มีความสง่างาม ขนสลวยสวยเก๋ และก็เป็นสุนัขที่รักความสะอาดครับ
4. บิชองฟิเซ่ เป็นสุนัขที่มีความสุขทุกครั้งที่ได้พบฝูงชน ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนแปลกหน้า เป็นสุนัขคิดบวก ร่าเริง แจ่มใส บิชองฟิเซ่นั้นรักทุกคนครับ ไม่ต้องตามเคียเศษขนให้มากมาย เพราะไม่ค่อยผลัดขนมากนัก แต่ก็ควรแปรงขนให้เขานั้นอยู่ดี ไม่ต้องการพื้นที่ออกกำลังกายมากนัก ขอแค่ได้ออกกำลังกายเล็กน้อยก็เพียงพอแล้ว แถมเขานั้นยังสามารถปรับตัวได้ทั้งอากาศหนาวและก็ร้อนอีกด้วย 5. บาสเซตฮาว บาสเซตฮาวมีความสุขกับการกินมากที่สุดครับ เห็นตาปรือๆของเขาแล้ว พร้อมที่จะนอนตลอดเวลา นิสัยขี้เกียจมาก ขนสั้นดูแลง่ายครับ ธรรมชาติของเขาเหมาะกับการเลี้ยงไว้นอกบ้าน มีช่วงเวลาผลัดขน ซึ่งการอยู่นอกบ้านนั้นก็ไม่ค่อยจะเป็นภาระเท่าไหร่ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 5 สายพันธุ์เหมาะสำหรับคนขี้เกียจ คงจะได้รู้จักนิสัยของแต่ละพันธุ์กันไม่มากก็น้อยแล้ว แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ภาระอย่างอื่นก็มีในการดูแล ถึงจะเหมาะกับคนขี้เกียจก็ตาม น้องก็ยังมีปัญหาสุขภาพต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพ ผิวหนัง และก็อีกต่างๆมากมายครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สำหรับใครที่กำลังมองหาสุนัขพันธุ์เล็กน่ารักไว้ดูแล เพื่อเติมความสดใสในวันที่เศร้าหมอง และสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนในครอบครัว วันนี้เราเลยจะไปพบกับ 5 สุนัขพันธุ์เล็กขนสั้น น่ารักน่าเลี้ยง จะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. แจ็คลัสเซลเทอเรีย แจ็คลัสเซลเทอเรีย เป็นน้องหมาที่มีความปราดเปรียว ว่องไวสุดๆ เรียกได้ว่าเจ้าของอาจจะวิ่งตามไม่ทันเลยก็ว่าได้ เพราะเขามีจุดเริ่มต้นมาจากเป็นสุนัขล่าจิ้งจอกครับ เพราะฉะนั้นบ้านไหนที่มีสวนให้วิ่งเล่น และอยากมีสุนัขพันธุ์เล็กคู่ใจไว้เฝ้าบ้าน แจ็คลัสเซลก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีเลยครับ 2. ดัชชุน ดัชชุนหรือว่าสุนัขไส้กรอก เป็นสุนัขขนสั้นสัญชาติเยอรมัน มีจุดกำเนิดจากการเป็นสุนัขล่าเนื้อ มีความว่องไว ปราดเปรียว สามารถไล่ล่าสัตว์ที่แอบอยู่ในโพรงได้ครับ อย่างเช่นพวกกระต่ายหรือว่ากระรอก โดยภายหลังได้มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีขนาดที่เล็กลง และเหมาะแก่การเลี้ยงในบ้านครับ โดยสุนัขพันธุ์นี้จะมีความรักเจ้าของ ขี้เล่น และก็เป็นสุนัขที่มีระเบียบ 3. ปัก อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หลายคนนั้นคุ้นชินครับ นั่นก็คือเจ้าปัก ฉายาเจ้าหมาตัวเล็กหน้าย่น ชอบเอียงคอทำหน้าฉงน นึกภาพตามทีไรก็ยิ้มทุกที โดยปักจัดอยู่ในกลุ่มสุนัขพันธุ์ทอย เป็นสุนัขที่มีความร่าเริง ขนมันเงาสวย แถมยังมีพลังงานเยอะ ชอบชวนวิ่งเล่นกับเจ้าของ จนเจ้าของนั้นแทบจะเป็นหอบ ต้นกำเนิดของปักนั้นมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ปัจจุบันได้รับความนิยมมากในยุโรปครับ รวมถึงในประเทศไทยบ้านเราด้วย 4. ชิวาวาขนสั้น ชิวาวาเป็นสุนัขที่เลี้ยงง่ายครองใจคนไทยมาตลอดกาลครับ สำหรับสุนัขพันธุ์นี้ถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย และต้องการเพื่อนสี่ขาที่พร้อมจะออกไปท่องโลกกว้างกับคุณ โดยถือว่าเป็นสุนัขกระเป๋าพันธุ์เล็กที่สุดในโลก ต้นกำเนิดที่แท้จริงของชิวาวามาจากเม็กซิโกครับ ซึ่งมีสภาพภูมิอากาศที่ไม่ต่างกับไทยมากนัก ทำให้การเลี้ยงเจ้าสุนัขพันธุ์นี้เป็นที่แพร่หลายมากๆในบ้านเราครับ มาสายพันธุ์สุดท้ายนั่นก็คือ French Bulldog French Bulldog หรือว่า Frenchie ที่เรียกกันได้ว่านิยมสุดๆเลยครับ สาเหตุก็เพราะเจ้าหมาตัวนี้ชอบทำหน้ามึน และก็มีสีหน้าซื่อๆ ช่างน่ารักน่าเอ็นดู จะมองมุมไหนก็สามารถสร้างความสุขให้กับเจ้าของและก็คนรอบข้างได้เสมอ สุนัขพันธุ์เล็กตัวนี้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศส โดยเกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ครับ ระหว่าง English Bulldog กับ Boston Terrier นั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับน้องหมาขนสั้นตัวเล็กตัวน้อย น่ารักซะไม่มี ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน อยากเลี้ยงสุนัขไว้เป็นเพื่อนเล่นสักตัว แต่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงพันธุ์อะไรดี วันนี้เราจะไปพบกับ 5 สุนัขพันธุ์ใหญ่ น่ารัก กอดได้เต็มแขน จะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. Golden Retriever Golden Retriever เป็นพันธุ์สุนัขที่คนนั้นนิยมเลี้ยงเป็นอันดับต้นๆ เลื่องชื่อเรื่องความเป็นมิตรกับทุกคน จึงไม่แนะนำให้เลี้ยงกันโจรครับ เพราะว่าเจอใครก็ดิกหางใส่ตลอด แต่ยังถือว่าเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่ฉลาดเป็นอันดับ 4 รองจาก Border Collie พุดเดิ้ลและก็เยอรมันเชพเพิร์ดครับ 2. Labrador Retriever Labrador Retriever หรือสายพันธุ์หมาในโฆษณาทิชชู่สกอตนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีร่างกายกำยำ แข็งแรงและก็มีความสามารถสูง พอเป็นได้ทั้งสุนัขนำทาง สุนัขดมกลิ่น แถมยังเป็นคู่หูในการล่าสัตว์อีกด้วย โดยสีที่เห็นกันบ่อยๆของลาบราดอร์จะมีสีครีม ดำ และก็ช็อกโกแลตครับ 3. Border Collie Border Collie ถือว่าเป็นสุนัขพันธุ์ฉลาดมากที่สุดครับ ส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงไว้ตอนแก่ แถมยังเป็นสุนัขเฝ้ายามได้ยอดเยี่ยม พอแยกแยะเจ้าของกับคนแปลกหน้าได้เป็นที่หนึ่งเลย 4. Siberian Husky Siberian Husky พันธุ์หมาที่ขึ้นชื่อเรื่องความติงตอง บ้าพลัง จึงใช้เป็นสุนัขลากเลื่อนในแถบขั้วโลกครับ ที่น่าแปลกก็คือเป็นมิตรกับทุกอย่าง ยกเว้นเฟอร์นิเจอร์ แม้สายตาจะดูดุ แต่จริงๆแล้วเป็นสุนัขที่ใจดีครับ บางตัวอยู่ร่วมกับแมวได้ แต่ไม่นิยมเลี้ยงร่วมกับเป็ด นก ไก่ เพราะไซบีเรียนนั้นมีสัญชาตญาณนักล่า จากประสบการณ์กัดเป็ดหมดเล้าก็ทำมาแล้วครับ 5. เยอรมันเชพเพิร์ด เยอรมันเชพเพิร์ดหรืออาเซเชียน ภาพจำของสุนัขตำรวจที่เรานั้นมักเห็นบ่อยๆในภาพยนตร์ มีชื่อเสียงด้านความกล้าหาญ ความจงรักภักดี และก็ยังมีสัญชาตญาณในการปกป้อง จึงเป็นพันธุ์สุนัขที่มักถูกฝึกให้เป็นสุนัขนำทางคนตาบอด สุนัขอารักขา สุนัขช่วยในสงคราม สุนัขตรวจจับระเบิดและก็ยาเสพติดครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 5 สายพันธุ์สุนัขน่าเลี้ยงกอดได้เต็มแขนอย่างแน่นอน แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน จำนวนสุนัขที่ถูกทอดทิ้งอาจแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่น ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ปัจจัยทางเศรษฐกิจและก็สังคม และก็การเข้าถึงทรัพยากร เพื่อสวัสดิภาพสัตว์ อย่างไรก็ตาม บางประเทศและบางภูมิภาค มีอัตราของสุนัขที่ถูกทอดทิ้งสูงกว่าประเทศอื่นๆ แล้ววันนี้เราเลยจะพาพบกับ 5 ประเทศที่สุนัขถูกทิ้งมากที่สุด จะมีประเทศอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. โรมาเนีย โรมาเนียมีปัญหาอย่างมากเกี่ยวกับสุนัขจรจัด โดยมีประมาณ 2.5 ล้านตัวในประเทศ นี่เป็นเพราะปัจจัยหลายประการครับ รวมถึงสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ การขาดทรัพยากรสำหรับสวัสดิภาพของสัตว์ และประวัติการเป็นเจ้าของสุนัขที่ยากจน จึงทำให้สุนัขนั้นถูกทอดทิ้งนั่นเอง 2. กรีซ กรีซมีสุนัขที่ถูกทอดทิ้งจำนวนมาก เนื่องจากวิกฤตทางเศรษฐกิจ และก็มาตรการเข้มงวด ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลายคนถูกบังคับให้ทิ้งสัตว์เลี้ยงของตัวเอง เนื่องจากปัญหาทางการเงิน ซึ่งนำไปสู่ภาวะของสัตว์จรจัดนั่นเอง 3. สเปน สเปนเป็นอีกหนึ่งประเทศครับ ที่มีสุนัขถูกทิ้งเป็นจำนวนมาก โดยสุนัขประมาณ 100,000 ตัวถูกทิ้งทุกปี นี่เป็นเพราะปัจจัยหลายอย่างรวมกัน เช่น ความยากลำบากทางเศรษฐกิจ การขาดความตระหนักเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงอย่างมีความรับผิดชอบ และประเพณีทางวัฒนธรรมของการละทิ้งสุนัขล่าสัตว์เมื่อสิ้นสุดฤดูล่าสัตว์ครับ 4. อิตาลี อิตาลียังมีปัญหาเรื่องสุนัขถูกทอดทิ้ง โดยมีสุนัขประมาณ 50,000 ตัวถูกทอดทิ้งทุกปี เกิดจากปัญหาทางเศรษฐกิจ การขาดทรัพยากร และประเพณีทางวัฒนธรรม ในการทอดทิ้งสุนัขเมื่อไม่ต้องการพวกเขาอีกต่อไป 5. United States หรือว่าอเมริกา ในขณะที่สหรัฐอเมริกาไม่มีอัตราการทิ้งสุนัขสูงเท่ากับประเทศอื่นๆ แต่ก็ยังมีสุนัขประมาณ 3.3 ล้านตัวที่ถูกทิ้งเมื่อเทียบกับประชากรแล้ว นี่เป็นเพราะปัจจัยต่างๆ เช่น การขาดทรัพยากรสำหรับดูแลสัตว์เลี้ยง การรับผิดชอบของเจ้าของสัตว์เลี้ยง และการผสมพันธุ์ที่มากเกินไปครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ โปรดทราบว่าสุนัขที่ถูกทอดทิ้งเป็นปัญหาระดับโลกเลยก็ว่าได้ และความพยายามในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้กำลังดำเนินการอยู่ในหลายประเทศ องค์กร และก็บุคคลต่างๆทั่วโลกกำลังทำงานเพื่อส่งเสริมการเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่มีความรับผิดชอบ เพิ่มการเข้าถึงทรัพยากรสำหรับสวัสดิภาพสัตว์ และลดจำนวนสุนัขที่ถูกทอดทิ้งลง แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน สุนัขอารักขาตัวเล็กมันจะเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่สามารถปกป้องบ้านและก็ครอบครัวได้ ทั้งยังดูแลง่ายด้วยขนาดที่เล็ก พวกมันนั้นเป็นตัวเลือกที่ดีครับสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือว่าบ้านหลังเล็ก เพราะว่าพวกมันไม่ต้องการพื้นที่ที่มากเท่ากับสุนัขตัวใหญ่นั่นเอง แล้ววันนี้เราจะพาพบกับ 6 สุนัขเฝ้ายามขนาดเล็ก แล้วจะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. ชิวาวา ชิวาวาเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดครับ โดยมีน้ำหนักเพียง 2-6 ปอนด์เท่านั้น พวกมันเป็นที่รู้จักเรื่องนิสัยที่ใหญ่โตกว่าตัว และนิสัยที่ขี้เล่น ทำให้พวกมันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับสุนัขอารักขาตัวจิ๋วครับ พวกมันมีความภักดีต่อเจ้าของมาก และจะเห่าเมื่อมีภัยคุกคาม หรืออาจจะเห่าตลอดอันนี้ก็ต้องดูแลกันด้วยนะครับ อาจจะทำให้เพื่อนบ้านรำคาญได้ 2. Yorkshire Terrier Yorkshire Terrier หรือเรียกสั้นๆว่ายอร์กี้ เป็นสุนัขที่ฉลาดและก็กระฉับกระเฉง และเป็นสุนัขเฝ้ายามที่ยอดเยี่ยม พวกมันทั้งภักดีและก็พร้อมปกป้องเจ้าของ ขนาดที่เล็กทำให้พวกเขานั้นสามารถอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือในพื้นที่ขนาดเล็กได้ 3. Miniature Pinscher หรือว่ามินพินครับ เป็นสุนัขที่มีชีวิตชีวาและก็กระฉับกระเฉง และเป็นสุนัขเฝ้ายามที่ดี พวกมันภักดีและปกป้องเจ้าของได้ และจะเห่าเมื่อมีภัยคุกคามเข้ามา พวกเขานั้นยังฉลาดและยังฝึกง่ายอีกด้วย 4. Cavalier King Charles Spaniel Cavalier King Charles Spaniel เป็นสุนัขที่อ่อนโยนและก็น่ารัก และสามารถเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่ยอดเยี่ยมได้ พวกมันนั้นตื่นตัว และจะเห่าเพื่อให้เจ้าของนั้นรู้ว่ามีคนอยู่หน้าประตู พวกเขานั้นซื่อสัตย์และก็พร้อมที่จะอุทิศตนให้กับเจ้าของมากๆเลยครับ 5. Jack Russell Terrier Jack Russell Terrier เป็นสุนัขที่กระตือรือร้นมากๆครับ อีกทั้งยังฉลาดและก็พร้อมที่จะเฝ้ายาม และจะเห่าเมื่อมีภัยคุกคามใดๆก็ตามที่เกิดขึ้น พวกเขานั้นยังฝึกฝนได้ง่าย และก็สนุกกับการเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆอีกด้วย 6. ปาปิยอนหรือว่าปาปิยองครับ ปาปิยองเป็นสุนัขที่เป็นมิตรและก็น่ารัก และเป็นสุนัขเฝ้ายามที่ยอดเยี่ยมครับ พวกมันนั้นตื่นตัวตลอดเวลา และจะเห่าเพื่อให้เจ้าของรู้เมื่อมีสัญญาณผิดปกติ เป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์พร้อมที่จะปกป้องครอบครัวของพวกเขาอย่างเต็มที่ แถมยังฉลาดเป็นกรด และง่ายต่อการฝึกฝนครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 6 สุนัขขนาดจิ๋วแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สุนัขหลายสายพันธุ์ครับ ได้รับการพิจารณาว่าสวยงามโดยผู้คนที่แตกต่างกันออกไป ด้วยเหตุผลต่างๆกัน เช่น ลักษณะโดยเฉพาะ สีสัน นิสัยใจคอ และก็พฤติกรรมครับ ต่อไปนี้จะเป็นการเสนอ 5 สายพันธุ์สุนัขที่มักถูกมองว่าสวย แล้วจะมีสายพันธุ์อะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ 1. Siberian Husky Husky เป็นพันธุ์สุนัขขนาดกลาง ที่มีขนหนานุ่มและก็มีลายสีครับ เช่น ดำ เทา และก็ขาว พวกเขามีดวงตาสีฟ้าที่โดดเด่น ฮัสกี้เป็นสุนัขที่กระตือรือร้นและก็ขี้เล่นครับ ทำให้พวกมันนั้นเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับหลายๆครอบครัว 2. Golden Retriever Golden Retriever เป็นสายพันธุ์ขนาดใหญ่ครับ ที่มีขนยาวสลวย และก็มีเฉดสีทองและสีครีม พวกมันมีบุคลิกที่เป็นมิตรและก็อ่อนโยน ทำให้พวกมันนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงครอบครัวที่ยอดเยี่ยม อีกทั้งยังเป็นสุนัขบำบัดได้ด้วย พวกเขานั้นฉลาดและก็ฝึกได้ไม่ยาก เก่งในด้านกิจกรรมต่างๆ เช่น การเชื่อฟัง ด้านว่องไว และก็การค้นหาครับ 3. อัฟกันฮาว อัฟกันฮาวเป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่และก็สง่างามครับ มีขนที่ยาวนุ่มสลวย มีหลายเฉดสี เช่น สีดำ สีครีม และก็สีเงินครับ พวกเขานั้นมีรูปลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร โดยรูปร่างนั้นสูงเพรียว หัวที่ยาวแคบ โดดเด่น อัฟกันฮาวนั้นเป็นที่รู้จักจากท่าทางที่สง่างามของเขาครับ ทำให้พวกเขานั้นเป็นที่ชื่นชอบในงานการแสดงและก็การแข่งขันสุนัขครับ 4. เกรทเดน เกรทเดนเป็นสุนัขสายพันธุ์ยักษ์ที่มีน้ำหนักมากถึง 200 ปอนด์หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นครับ พวกเขามีขนที่เงางามและก็มีสีที่หลากหลาย แม้ว่าพวกมันนั้นจะมีขนาดที่ใหญ่ แต่พวกมันมักจะถูกพูดถึงว่าเป็นยักษ์ที่อ่อนโยน และก็มีบุคลิกที่เป็นมิตรน่ารักครับ เกรทเดนยังขึ้นชื่อเรื่องความจงรักภักดี และก็มีนิสัยที่ชอบปกป้อง ทำให้พวกมันนั้นเป็นสุนัขอารักขาที่ยอดเยี่ยมนั่นเอง 5. Cavalier King Charles Spaniel Cavalier King Charles Spaniel เป็นสายพันธุ์ขนาดเล็กครับ ที่มีดวงตากลมโต และก็หูยาวคล้ายกับผีเสื้อ พวกเขาเนี่ยมีขนที่นุ่มดุจแพรไหม มีหลายสี เช่น สีทับทิม สีดำ สีแทน และก็มี 3 สีครับ Cavalier King Charles Spaniel นั้น เป็นสุนัขที่อ่อนหวานและก็น่ารักครับ ทำให้พวกมันนั้นเป็นที่นิยมสำหรับใช้เป็นสุนัขนั่งตัก และเป็นเพื่อนที่แสนดีนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับ สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าสุนัขแต่ละสายพันธุ์นั้นมีลักษณะพิเศษเฉพาะของเขาเอง และสิ่งที่คนนั้นมองว่าสวยงาม อีกคนอาจจะมองว่าไม่ก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วความสวยงามของสุนัขอยู่ที่บุคลิกภาพ ความรัก และสายสัมพันธ์ที่สุนัขนั้นมีต่อเพื่อนมนุษย์ครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ